ขอตื่นก่อน
ดูโจฮันอีกทีนึงก่อน
ตัวหันง่วงมาก
เข้าเรื่องเลยเปล่าเข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเหรอเข้าเรื่องไหนอะ
มีเรื่องต้องเข้าด้วยเหรอ
เรื่องไอ้ต้มยำกุ้งอ่ะ
จริงหรือไม่เข้าเรื่อง
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่
จริงหรือหลอก
เออ
เอาอีกอันหนึ่งอะไรไม้เสียบ
โอ้ยน่ากินจัง
แล้วกินไปด้วยสิ
พี่เอาไม่เอาเขาไม่เคยข้าวผัดเลย
กินไปด้วย
หมูสับ
ข้าวหมู
อ๋อไม่เดี๋ยวค่อยกิน
ปิงปีใหม่ไปไหนมา
พี่ใหม่ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าปิงเพิ่งกลับจากเชียงใหม่เมื่อวานนี้เลย
อ่ะเราไม่ได้บอก
แล้วเราบอกไม่ได้ไปไหนก็มึงเพิ่งไปเชียงใหม่มา
ไม่ปีไม่ได้ไปตอนปีใหม่ไงไปตอนแบบหลังปีใหม่แล้ว
ใช่ไง เออ
เออก็ถูกของมัน
อ่ะแล้วปีนี้ไม่ใช่ปีใหม่แล้วไง
เออจะบอกผิดก็ไม่ได้
หมายถึงว่าปีใหม่ในความคิดก็คือต้องแบบปีใหม่ปะ
ไปไหนไปประเทศเอ้ยจังหวัด
แล้วเนี่ยปีใหม่
ก็คือ 31 เลย
แรกก็คือเชียงใหม่ไง
ไปเชียงใหม่นะไปขึ้นดอยมาหนาวมาก
อย่างเงี้ยเหรอ
ดอยแหละ
กี่องศากี่องศา
ม่อนแจ่ม
อย่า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 
อะไร
ตัวเอง
ดอยอะไร
ก็ถามตอนสุเทพตอนอะไร
อ๋อดูแล
อะไรอ่ะ อะไรนะอะไรนะ
โอ้ย
ไม่รอครับ กลับมา อ๋อกลับมายังประเทศไทยคิดถึงแล้วอ๋อตอนนี้ยังอยู่ไทยอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปไหน
ยังไม่ได้ไปเลย
ตกเครื่องอยู่
ยังไม่ได้ไปเลยนะครับ
ใช่ รอ reset อยู่ครับ
รอ reset <laughs> reset ระบบไง
รอ reset ระบบครับ
reset ระบบ ตอนนี้ผมแบบ
ปองปองผมยาวหล่อมากปอง
ยาวมาก
ปอง
ใครคือปองครับ
ใคร
ปองผมยาว
สมปองเหรอ
กล้ามพี่มีนนั้น คิดถึง678อ๋อนี่ไง 678 678
เอ้ย เชีย
678
เช้าขนาดนี้ทำไมหล่อขนาดนี้โอ้โห ฟิลเตอร์ครับ
ซินจาซินจาฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์
พูดสมบอกตรง
วันนี้มีอะไรมาแถลงการคะ วันนี้หรอไม่มีเลยครับ
ใช่ครับ
วันนี้เรามาไลฟ์ให้ทุกคน แจ้งมา รายงานทุกคนว่าเรากำลังจะบินไปที่กวางโจวนะครับผมอุ้ยข้าวมาแล้ว
ใช่ครับ
อุ้ยโอ้ผัดซีอิ๊วไม่ผัก
โชว์โชว์โชว์
ๆซิม
อันนี้มันบะหมี่
จริง
นี่ของพี่ใบปะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ใส่มาก็ได้นะที่กินแล้วกินเอง
ครับ
มันอร่อย
ผัดซีอิ๊วไม่ผัก
เฮ้ยหอมมาของพี่ใบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เธอเรื่องมาก
ให้ชัวร์เลย
เปรี้ยวเปรี้ยวปิงเสียงดังปะ
สุด
มาก
อ๋อมึงเพิ่งรู้ตัวเหรอ
สุดสุด
คือในเกตเนี้ยไม่มีใครเลย
อืม
ยังไม่ผม
ทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับพวกเรากำลังจะกินข้าวแล้วก็เดินทางไปกวางโจวนะครับ
ปิงได้เดินกิ่วแม่ปานไหมปิงไม่ได้เดินแต่ว่าวันนี้เพื่อนปิงอยู่ต่อเพื่อนปิงไปแต่ว่าปิงกลับก่อนครับ เห็นเขาบอกมันหนาวมาก
กี่โมง
ประมาณกี่องศานะ
เห็นเขาลง7นะประมาณ7องศา
ก็หนาวนะอ๋อก็คือเออแต่ข้างบนหนาวกว่า
ใช่
หนาวกว่าแบบในเมือง
CUNGZ
กวางโจว
กวางโจเจี้ยนกวางโจเจี้ยน หลับให้ดูหน่อย
นี่หลับอยู่นะครับ
หลับตาคุย
เสียงอะไร
กับวันที่12นะครับผม
ใช่ครับ
เดินทางปลอดภัยนะ678
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โชเนียงโชเนียง
โชหนิงชิงหนู
คือทำอะไรเนี่ย
ภาษาจีน
เออจริงเหรอ
เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่ากวางโจวหนาว
กวางโจวโคล
กวางโจวหนาว
ดูแต่ละคนแต่งตัว
กวางโจวโค
แต่ละคนแต่งตัวคือแบบเสื้อยืดตัวเดียวอะ
แม็กกี้ can you make a live broadcast
ไลฟ์อยู่
Yeah, we are now live in this account นะครับ
อ๋อ
ต้องมีภาษาไทยติดไปด้วย account นะครับ
Keep warm
โคตรคนไทยเลย account นะครับ
Love you นะ
นะ
นะนะ
เออ
Love you นะ
love you นะ
ขนตายาวมาก
อ๋อฟิลเตอร์ค่ะ
นี่ปัดมาจากบ้านเลยนะเนี่ย เสียงเป็นไร
โทษนะกินน้ำไหม
โล่งไหม กินน้ำก่อนไหม
เอาเป๊ปซี่ให้ปิง
อยากกินเป๊ปซี่จังเลยครับ
จะแบบซี่เหรอ
อะไรเค็มเหรอ
เอาจริงปะเนี่ยพี่เปิดให้
เค็มเค็มแล้วอยากกินเลยอ่ะ ขอลองชิมหน่อยได้ไหม
เอ้า
ความเค็มนี้เอามาให้ผม
เค็มเหรอ
ขนาดกูกินเค็ม
เป็นเขาบอกว่าเค็ม
พี่เมย์ชอบกินเค็ม
กูไม่เติมอะไรเลย
ขอ
อยากกิน
คืออะไรเค็มกว่านี้เหรอ
ขอชิมขอชิม
ดวงตา
คือ
ขอชิม
ขอน้ำเปล่าเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง
สุดๆปะ
อืม
ๆจริงเหรอ
หน้ากูบวมแน่นอน
จริงเหรอมันเค็มมากเลยเหรอแต่ว่าถ้าชามกรีดคือกรีดอะเพราะว่าชาม
อืม
เออ
กินเค็มมาก
แต่จริงๆมักกินได้
เนี่ยเทเพิ่มอ่ะ
กินได้โอ๊ย
ใส่ ใส่พริก
อุ้ย
ใส่พริกไทยหน่อย
เธอแต่ถ้ายิ่งเย็นมันยิ่งเค็ม
ยิ่งเค็มถ้าอย่างเงี้ยใส่พริกไทยอ่ะอร่อยเลย
มีนไม่ถอดแว่นเหรอ
อืม เอาฟิลเตอร์ครับ
<laughs>
หวานเจี๊ยบ
กลัว กลัว
ครับ
เดี๋ยว14นี้ฟิลเตอร์หมดแล้วก็เลยแบบ
ขนาดไม่ใส่นะเนี่ย
เออ
อืมก็แอบอร่อยนะ
แต่ถ้าใส่
แต่อร่อย
น้ำตาล
ไม่แย่
แอบ
ถ้าแต่ใส่
จะต้อง
อร่อย
น้ำตาลเข้าไปอีกยิ่งเค็ม
ปรุงเพิ่ม
ใส่แบบเออใส่แบบพริก
เลย
ใช่ถ้าใส่น้ำตาลมันจะชูโรงเค็มขึ้นแบบ
ไทย
ใช่
มันจะรวมรสชาติอะ
ฝากน้องปิงเลี้ยงพี่แม็กด้วยนะครับได้ครับเดี๋ยวน้องปิงเลี้ยง
เรียกน้องแม็
พี่แม็ก
ฝากด้วย
กดิเรียก
จะได้
นะครับ
น้องแม็ก
เดี๋ยว
แลกเงินมา
ไม่เดี๋ยวพี่ปิ
เรียกน้องแม็ก
งเลี้ยงน้องแม็กนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
พี่ปิงเลี้ยงน้องแม็กนะครับ
พี่มีนพี่ปิงฝากด้วยนะครับ
น้องปิงไม่ได้แลกเงินมา
เออไม่ได้แลกมาเหมือนกัน
ไม่นะ
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วเอาซองเงินมาไหม ทั้งคู่ทั้งคู่เลย
แล้วบอกจะเลี้ยงพี่แม็กแล้วเลี้ยงยังไงไม่มีเงิน
เออ
แม้กับ
นี่ไง
เลี้ยงในความนี้
ไม่มีติดตัวของจริง
ไม่ใช่มีอันเนี้ยทีเพ
เลี้ยงดู
อาทีเพ
อ๋อเลี้ยงดู
TrueMoney มา wallet มี
ทูมันนิว
อ๋อไม่เลี้ยงไอ้ที่เนี้ยคือไม่ได้เลี้ยงแบบเลี้ยงข้าวไง
กูอยากให้มึงเลี้ยงข้าว
เลี้ยง อ๋อ
ไม่ได้ต้องการให้เลี้ยงดู
แบบว่าเลี้ยงจริงๆเหรอเลี้ยงจริงๆเหรอ
อ๋อ
คือมึงจะอุ้มกูเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วนะครับทุกคน
ใช่ครับ
วันนี้มารายงานตัวนะครับ
ใช่ครับ
ว่าเราไปไหนกันมานะครับ
ก็ถามว่านิชาใส่แว่นดำแล้วกินข้าวเห็นเหรอคะ
เรากินข้าวเห็นแล้วค่ะ
อ๋อปกติผมก็ไม่ใช้ดวงตาอยู่แล้วผมมันปิดหน้าอยู่แล้ว
ใช้กลิ่น
เย้
ฮะ
ใช้กลิ่นกินเออ
ใช้จมูกใช้จมูก
พีเตอร์น่ารักสุด
ขอบคุณครับ แล้วผมก็ใครทำงานแล้วบ้างครับ
เธอเดี๋ยวมาม่าเธอจะอืดกันแล้วนะ
ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
ปิงแม็กมีจริงปิงแม็กปิงแม็กมีจริงเขาบอก
โยมละ
ปิงแม็กเหรอทำไมกูอยู่ชื่อข้างหลังวะ
เออ เอ้าก็เมื่อกี้ไงเมื่อกี้
อ่านเองด้วย
โค ไม่นี่ด
อ่านแล้วพูดเองด้วย
ู
ทำไมชื่อกูอยู่ข้างหลังวะ
นี่ คุณพี่พิมพ์มาคุณพี่ KHWAY
อ๋อปิงแม็ก
อ๋อ
ปิงแม็กมีจริง
ถ้าเกิดเป็นแบบเมนแม็กอย่างเงี้ยเออพอเข้าใจพอเป็นปิงแม็กเอ้ย
อ๋อ ก็ได้นะไม่ติด
จริง
อุ้ยนี่ย้ำด้วยปิงแม็กปิงแม็กปิงแม็ก
นี่ไงปิงแม็กปิงแม็กปิงแม็กนี่
พอไม่เอา
หุย
แม็กปิง
หมาเด็กกับหมาโต ไม่ครับหมาเด็กกับหมาแก่ครับ
อุ๊ย
น่าจะมีแหละ
อ๋อ
อ๋อโอเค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 
ไม่แต่ในไลฟ์นี่คือหันไป
น่าจะมีแหละ
โอเคจะต้องไปกินข้าวนะครับทุกคน
โอเคครับผมก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสุขสันต์ปีใหม่นะครับ
โต๊ะกำลังใจ
ทาง คน
สวัสดี อะไรนะ
ใจให้ใคร
ให้สำหรับคนที่ทำงานวันนี้ครับผม
อยู่ดีๆก็เป็นกำลังใจ
ให้ตัวเอง
เป็นกำลังใจให้ตัวเอง
ให้ตัวเองครับให้ทีมงานนะครับ
กินข้าวกันด้วย
โอเคเดี๋ยวเรา เจอกันนะครับที่กวางโจวสำหรับคนที่ไม่ได้ไปก็สามารถแบบว่าคอยติดตามผ่านโซเชียลมีเดียได้นะครับ
ครับผม
โอเคเจอกันนะครับกวางโจวเจี้ยนบ๊ายบาย
หมดแล้ว น้ำเปล่าแล้วกัน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
พี่แม็กบ๊ายบาย
พี่แม็
บ๊าย
หน่อย
กบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
ฟิลเตอร์อยู่ไหน
ฟิลเตอร์ไม่มีให้กูเลย
นี่ไง
เดี๋ยวพี่เขาออกให้ เอ้าเอ้ย
เอ้ย
ฟิล
ไม่เห็นเหมือนเลย
อุ้ย
เตอร์แนวทะแยง
บาย
บ๊ายบาย